สวัสดีค่ะ เซลนางประเสริฐผลยูสคาสาขาหนองบัวลำภูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลนางก็จะมารีวิวรถNP300 นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวนี้ขายสดอยู่ที่ 434,000 บาทนะคะ เป็นสีเทานะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นสีเทาตัวสูงนะคะ ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ล้อเป็นล้อกระทะนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นแม็กเราก็มีให้นะคะ เป็นส่วนลดพิเศษทางร้านให้เลยนะคะ เป็นส่วนลดทางร้านแล้วก็ มีโปรโมชั่นเยอะๆนะคะ หลายโปรโมชั่นเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาในรีวิวในไลฟ์เพจในไลฟ์ ในรีวิวของเซลนางนะคะ ค่ะข้างในนะคะคอนโซลจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเบาะ สีครีมนะคะ สีเทาตัดกับสีครีมนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ เบาะผ้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ผ้ากำมะหยี่เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้6 สปีดนะคะ เกียร์ธรรมดา6 สปีดคอนโซลนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาตัดกับสีครีมนะคะ เพราะว่าเบาะตัวนี้จะเป็นสีครีม เกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์6 สปีดนะคะ ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นพวกฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิมๆที่ติดมาจากตัวรถไปเลยนะคะ เรายังเป็นใช้รุ่นใหม่ของนิสสันอยู่นะคะ เป็นตัว NP300 ปี 2019 เลยนะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 430,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะ 7,000 กว่าบาท รับรถเริ่มต้นนะคะ 1,900 บาทไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติหรือไม่มีประวัตินะคะ เราก็ออกรถได้นะคะ ค่ะ เป็นตัวรถนะคะ ตัวนี้เราก็จะมาดูข้างหน้าเครื่องได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 163 แรงม้านะคะ ตัวนี้ สวยงามเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำยังอะไรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะคะ ตัวนี้ มีการลื่นการส่ายให้ด้วยป้องกันเวลาขับรถนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ระบบปลอดภัยระบบป้องกันความปลอดภัย safety มากเลยนะคะ ตัวนี้ รถนะคะ ราคา ถ้าใครซื้อสดนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มาจากโรงงาน ไฟตาที่สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าไฟ LED เหรอคะ <laughs> เซลล์นางก็ลืมนะคะ เป็นไฟ LED แต่ว่าไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะอันนี้ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าตัวนี้เป็นช่องของไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ปี 2019 กระจังหน้าสีดำนะคะ สีเทาตัดกับสีดำ ข้างในตัวรถก็จะเป็นสีเทาตัดกับสีครีมนะคะ เป็นปี 2019 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 430,000 เท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่มาในไลฟ์นะคะ เซลนางก็พูดหลงๆลืมๆ <laughs> สำหรับที่ใครมาใน รีวิวตัวนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาทาง 094-6315704 ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ស្រីស្រីរំទីលបោតរងវ៉ាងខ្លាំងពេកជ្រុះបាត់ខោក្នុងផឹកទឹកកោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកម៉ងមើលមុខអីឬមួយចង់កងខ្ញុំពាក់អាវទៅកឡងបងបាក់ពងវងបងបាក់ពងវងបាក់ពងវងបងបាក់។